โตโน่ พูดแล้วเพราะสาเหตุนี้แหละถึงยังไม่ระบุสถานะกับณิชา ทำเอาแฟนๆหลายคนตกใจไม่น้อยหลังมีสื่อพาดหัวข่าวว่านางเอกณิชา ณัฏฐณิชานั้นมีภาวะซึมเศร้า และล่าสุดเจ้าตัวหนุ่มคนสนิทอย่างโตโน่ ภาคินเลยต้องถามเรื่องนี้โดยโตโน่เผยว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงกับพาดข่าวหัวนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด น้องเองก็มาเล่าให้ผมฟังแล้วว่าน้องให้สัมภาษณ์มาแต่พอลงข่าวพาดหัวไปแล้วทำคนเข้าใจผิด ถ้าไม่เข้าไปอ่านเนื้อข่าวจริงๆน้องไม่ได้เป็นแต่น่าจะเป็นตอนที่ถ่ายละครและมีซีนดราม่าเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาป่วย ยอมรับว่าห่วงเรื่องสุขภาพน้องแต่ก็ไม่ได้กังวลเรื่องภาวะซึมเศร้า เพราะว่าน้องไม่ได้เป็น ส่วนความสัมพันธ์ของผมกับน้องตอนนี้แฮปปี้ดีมาก มีเวลาก็กินข้าวกันบ้าง ยกให้ณิชาเป็นอีกความสุขของผม วันนี้เลยไม่จำเป็นต้องระบุสถานะกันว่าเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกัน เมื่อไหร่จะคบกันให้ความสัมพันธ์กับการกระทำมากกว่าอะไรที่ณิชามีความสุข ผมก็ทำ ผมก็มีความสุขครับ